อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ผม แนะนำแนะนำหน่อยครับ
มันงามขนาดกะ
เขาลวกไงเสียดายเนาะนี่ เห็นไหมนี่กล้องหน้าเนาะ <laughs> กล้องหน้าเนาะเนี่ย
นี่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 
นี่
เก็บคนเดียวเลย
ตอนเก็บมันสนุกครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนจ่ายตังค์ครับเพื่อนว่าจะเป็นยังไง อุ้ยครึ่งโลเอง เอ๊ะ อะไรไหมครับ แนะนำแนะนำหน่อยครับ
มันงามขนาดกะ
โอเคเพื่อนเห็นอะไรไหมนี่เมื่อกี้ถ่ายไปรอบนึงแล้ว <laughs> แต่ ดูละไม่พอแล้วใช้ไม้ดีกว่านี่ เราอยู่ที่เขาค้อนะเพื่อนๆตอนนี้โอ้โหตะวัน เห็นหน้ากันนิดนึงแล้วกันเนาะ ผมปรับโทรศัพท์ก่อนไปเอาไม้ไม้ ไม้จับมาถือไม่ถนัด ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าเป็น ภูเล็กๆเขาเล็กๆแล้วกันเขาปลูกดอกไม้ให้ชมฟรีถ่ายรูปได้นะเพื่อนๆแล้วก็ประเด็นคือคลิปนี้เราจะบอกว่าเราจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ นี่เขาชมฟรีด้วยนะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่เขาแบบ มาปลูกแล้วก็ เอาไม้ชมเนาะ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ตอนแรกอะผมเดินผมก็ว่าจะไม่เก็บแต่ทีเนี้ย ผมเดินมาปุ๊บนะผมเห็นพี่ <laughs> พี่ผู้หญิงนะผมเอาภาพขึ้นให้ดูผมขอเขาถ่ายรูปแล้ว เขา เก็บได้ลูกใหญ่มาก คือสวนเขาอันนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆก็คือตอนนี้จะบอกว่า เริ่มนะครับคือเริ่มเก็บได้แล้ว <laughs> เขาเริ่มเก็บได้แล้วแล้วทีนี้ มาดูพี่ครับขอโทษทีคือเริ่มเก็บได้แล้ว แล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ไอ้ลูกแต่เนี้ยลูกเล็กแต่ให้ดูลูกเล็กก่อนไม่รู้ว่าได้ลูกใหญ่หรือยัง สีแดงแดง นี่ก็ขาว อันนี้ก็แดง ช่วงนี้ กำลังจะ เริ่มให้เก็บผลผลิตได้บางบางสวนก็ เก็บได้แล้วบางส่วนก็ยังเป็นลูกอ่อนอยู่อย่างที่ผมเดินอยู่เนาะ อันนี้คือเริ่มพอเริ่มอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูก่อนนะ นี่เพื่อน โฟกัสไหม ต้นสตรอเบอรี่ แต่ยังไม่แดงครับ ยังขาวอยู่ มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งเขาขึ้นไปเดิน สูงๆนู้นข้างบนละผมก็เลยบอกว่าพี่เดินไปถึงไหนเขาบอกข้างบนน่ะบอกไปเก็บครับยังไม่หมดล็อกเลย <laughs> แต่เขาแบบคัดแต่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เก้าโมงกว่านะแดดมันก็พอเริ่มร้อน เริ่มร้อนๆแล้วนะเพื่อนแต่ว่าอากาศลมก็ยังเย็นอยู่นะ ดูฝั่งนี้ก่อน ยังไม่ใหญ่ เราเห็นต้นฉบับแล้วว่ามันใหญ่ได้ขนาดไหน อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ผมไม่เห็นหน้าจอเลยไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า โดนแดดส่อง เอานะ ขอลูกนี้กันเฮ้ย นี่ ถือว่าใหญ่ไหมก็ ไม่เท่าไหร่เพราะเราเห็นว่าพี่ๆเขา เก็บลูกใหญ่ไปได้แล้ว <laughs> นี่แดงแป๊ดเลยอ่ะแต่ลูกมันไม่ใหญ่นะเพื่อน เราก็จะมาคัด ฝั่งนู้นเป็นไงครับ เป็นไงครับเยอะไหม มีมีมีคนให้นำมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองตามไปดู แล้วผมจะเดินเลาะเลาะเลาะทางนี้ก่อน นึกว่าเรามา เก็บด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ผมว่านะนับจากเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปนะใครมา ช่วงนี้ น่าจะแบบเก็บโคตรดกอ่ะ คือน่าจะแบบกำลังออกลูกเต็มๆเลยเนี่ยเพราะเนี่ยนะเพราะข้างบนเนี่ยผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมมองก่อน จะได้ไม่เสียเที่ยวเนี่ย คือต่อจากนี้ไปสักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อนดูดิ คือเขากำลังแบบออกดอกแล้วก็ติดผลแบบไล่ไปไล่ไปอ่ะคือแบบ เยอะอ่ะ เนี่ย คือรุ่นเนี้ย กำลังแบบเยอะมากกันเพื่อน แต่มันยังไม่แก่ไง คือที่ผมไม่ค่อยได้จอดถ่ายมาจริงๆอะผ่านมาผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยสวนน่ะ แต่คือ เขายังแบบไม่ติดป้ายเก็บได้ไงมีไม่กี่สวนนะที่เห็นแวบๆนะ แต่มีสวนเนี้ยเขาเขาติดก็เลยลองแวะดู แล้วก็เขามีดอกไม้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาใหญ่ไว้ก่อนแดงไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ ผมจับก่อน นี่ มันโฟกัสไหมผมมองไม่ค่อยเห็นจอด้วยเพื่อนๆขอโทษทีนะ ภาพมันไม่ค่อยเนี่ย เอาหน้าแต่ได้สองลูกละถือว่าได้ feel เก็บสตรอเบอรี่แล้วล่ะ อ่า จริงๆอ่ะผมผม บ้านผมมาอยู่นครสวรรค์มีสวนนะเพื่อนๆแต่เวลาผมนึกถึงแบบไปเก็บสตรอเบอรี่เท่าไหร่ใช่ไหมผมก็จะนึกถึงโซนเชียงใหม่โซนเหนือแต่ไปก็ไม่ค่อยเจอสวนหรอก แต่ไม่รู้เลยว่า <laughs> ใกล้บ้านร้อยกว่าโล พะโธ่มีแต่สวนบนสวนสตรอเบอรี่เป็นร้อยเลยอะ ดูดิ ถือว่ามาเร็วไปหน่อยครับ แต่ถ้า ถ้ามาช้ากว่านี้สักอาทิตย์หรือครึ่งเดือนผมว่าเพียบบอกเลยเพียบ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ ไหนดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ
นี่จะเพื่อนๆ
มาโชว์แค่ลูกเดียวว่ะ
นี่ไง
โอ้เนี่ยได้มาสองลูกครับฮ่าฮ่า
อุ้ยเบาๆสิคะ
แล้วโอ้ เดี๋ยวดูนี่นะ โอ้
เป็นไงเป็นไง
โห อันนี้ครับโฟกัส โอ้โฟกัสไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ยืนอยู่กับที่เลยครับคุณเธอ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นลูกครับทำไมหยิบมาแค่สองลูกครับ นี่ แต่ถือว่ายังลูกเล็กกว่าชุดที่พี่เขาเก็บนั่นไปนะอันนั้นเขา
ใช่เพราะพี่เขาเพราะพี่เขาเก็บไปหมดแล้ว
เขาไฟไปลูกใหญ่ไปหมดแล้วเพื่อนๆแต่ว่ามันก็แดงไงเหมือนกันไง แต่เขาคัดแต่ลูกใหญ่จริงอ่ะแล้วเก็บสองสีนี้มาทำไมอ่ะ
พี่จุกก็ดีเนี่ยลูกนี้พี่จุกเลยนี่ดูดู
โอ้โห แล้วมันรอถึงบ้านเลยก็กินเลยจะต้องรอถึงบ้านทำไมจ๊ะ อ่ะ
อันนั้นไม่เหมือนกัน
นั่นนั่นนั่นเพราะอย่างนั้นหลังรถนั่นแหละทำหน้าทำตาผมต้อง ต้องอยู่ไกลๆก่อนเสียงเขาดังครับคนเนี้ยผมต้องแบบหลบๆก่อนครับ โอ้แต่เขาจ่ายตังค์นะครับเป็นอัดซื้อเจ๊ผม support ทุกอย่างเลยครับผมรักเขามากเลยครับพี่สาวผมคนนี้ครับผมบอกเลย ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ นี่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 เพื่อนๆเดี๋ยวพามาดูเก็บอีกลูกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลาจากกัน เดี๋ยวให้ดูดอก ดอกเขาสวยมากเลยนะดอกสตรอเบอรี่นี่ เออทำเป็นตื่นเต้นไปได้นะ แต่เราไม่เคยเก็บไง เคยแวะไปอ่ะแต่ว่า ไม่มีแบบให้เก็บลูกไม่เจอลูกได้ไปดูแบบลูกเล็กๆไหนเมื่อกี้มองเห็นเหมือนแบบมีลูกใหญ่ๆอยู่ เห็นไหมอ่ะ อ้าวลองไหนล่ะ ลองไหนไหมอ๋อลูกนี้เพื่อนลองนี้ ดู ดอกเขาเป็นพั่วเลยแต่นี้เขา ไอ้นี่แล้วเนี่ยลูกใหญ่โอ้โหแต่ยังขาวจั๊วอยู่เลยเพื่อน แต่เนี้ยแดงแล้ว นี่ นี่ แดงแล้ว กล้องผมนิ่งพอไหมอ่ะก็ไม่นิ่งพอขอโทษด้วยนะครับ นี่ แต่เนี้ยขาวโจ๊ะ ตัวนี้แดงกึ่งแดงนะเพื่อน อ่ะ ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละมันยังไม่มีลูกเท่าไหร่เพื่อนยังไม่แดงอันนู้นก็ลูกหนึ่งนี่ แต่ว่ามันยังแดงไม่เยอะไม่ค่อยใหญ่ โอ้ยนี่ไงเพื่อน นี่ไงเพื่อนเห็นแล้ว โอ้ยดูดิ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวดูนะ กล้องโฟกัสไหมเนี่ยมองก็ไม่เห็นจอน่าสงสารเหลือเกิน เราไม่อยากรุนแรงเดี๋ยวว่าไปโดนดอกเขาร่วงไงเสียดายเนาะนี่ อย่างน้อยก็ได้ feel แบบ เก็บสดๆนะเพื่อนๆ ฮะ โอเค เห็นไหมนี่กล้องหน้าเนาะ <laughs> กล้องหน้าเนาะเนี่ย นี่ ฮะสิบสองนาทีแล้วโอเค คลิปนี้ ก็พามาเก็บ อ่าสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ ใครสนใจตามมาเขาค้อนะจะบอกว่าสวนสตรอเบอรี่เยอะมากเพื่อนๆมาเที่ยวได้เลยนับจากนี้ไปเจ็ดถึงสิบห้าวันครึ่งเดือนน่ะรับรองแบบออกลูกดกๆลูกเยอะบึ้มๆแน่นอนนะ ขนาดช่วงนี้ช่วงแรกๆนะเนี่ยไม่เก็บกันไงเนี่ยก็มีนะแต่มีน้อย แต่ รอบ แต่รอบนี้ ลูกใหญ่แต่มีน้อย อีกเจ็ดถึงสิบห้าวันผมว่าเพียบนะเอานี่นี่เพื่อนๆอันนี้คือร้าน พี่เขานะครับที่ผมแวะมาเก็บนะฮะอาจจะแบบว่าพี่เขาอ่ะไม่ได้มีชื่อร้านแต่จะบอกว่าพี่เขาก็ใจดีนะเพราะว่าป้ายอะไรเขาบอกชัดเจนนะว่าห้ามทำอะไรมีค่าปรับเพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออันพรค่ะ
พี่อมพรเนาะอยู่ตรงไหนนะจุดที่ผมอยู่ตรงหน้าตรงนี้
อ่าติดกับไร่ภูฐานค่ะ
ติดกับไร่ภูผานะเพื่อนๆนี่
บนเขาค้อค่ะ
บนเขาค้อถ้าเก็บออกมานี่ยังไงนะ ขีดละ
หกสิบค่ะ
ขีดละหกสิบ
โลละหกร้อยค่ะ
อ่าโลละหกร้อยก็คือมาถ่ายรูปฟรีเนาะ
ใช่
พี่เขานี่อันนั้นของพี่ด้วยไหมโซนนู้น
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแล้วยังไม่เดิน
ฝั่งนู้นก็ใช่ค่ะ
ไอ้พวกนั้นเอาไปแดกหมดแล้ว
อ่านู้น มียาวอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเนินเนินเขาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน อ่ะยังไม่พออีกเหรอคนเนี้ย
พอแล้วเมื่อกี้มันพอมันในเนี้ยแหงนหลังขึ้นมา
เดี๋ยวผมต้องขอไปก่อนพี่สาวสุดที่รักผมเขาเสียงดังนะเพื่อนๆแล้วจะตามที่เคยพูดไปอ่ะนี่เลยอันนี้ร้านพี่เขานะครับ นี่นะฮะ ติดข้างทางเลย นะ ไปมาสะดวกเดี๋ยวมาดูปริมาณกันว่า
นี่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 
นี่
เก็บคนเดียวเลย
ตอนเก็บมันสนุกครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนจ่ายตังค์ครับเพื่อนว่าจะเป็นยังไง
เดือดร้อนอะไรกันเลยไม่ใช่หรอกครับครัว
เบาๆสิ
เออที่เขาเก็บนะฮะ นี่เขาก็มีสตรอเบอรี่ อบแห้งด้วยนะเพื่อน
อะไรอันนี้ไม่ชอบกิน
ชิมได้ค่ะ
ๆนี่มีอบแห้งอบแห้งถุงละร้อยนะเพื่อนๆนี่สตรอเบอรี่อบแห้ง อะไรน้ำหนักเท่าไหร่ครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวอ้าว
ไปแล้วนะ
บอกเลย
อ้าว
ไปแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยครึ่งโลเอง
See you tomorrow.
เออสามร้อยเอง
ครึ่งโล สามร้อยเก้าบาทนะเพื่อน
เอาดูดิเธอ
อ่ะ
เก็บมาตั้งเยอะเธอดูดิ
นี่เลย เดี๋ยวพานี่ไป
ผิดไม่ได้
ดูแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ในถังทั้งหมดนี้ก็คือ สามร้อยกว่าบาทนี่เดี๋ยวมาผมให้ดูมุมกว้างๆเมื่อกี้ไม่ได้ไปถ่ายมุมกว้าง นี่นะฮะอันนี้คือวิว ติดกับ ไร่ภูฐาน จริงๆมันก็มีเยอะแหละเนาะแต่ว่าใครสะดวกไปมาหรือว่าใครแบบอยากแวะอีกรอบนึงนะคือพี่เขาก็ใจดีแล้วก็พูด น่ารักอะนะ เราก็ ถือโอกาสช่วยโปรโมทให้พี่เขาก็แล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามแล้วก็รับชมกันเนาะสำหรับพามาเก็บสตรอเบอรี่ โอเค ไปละสวัสดีครับ ถ่ายโทรศัพท์ถ้าเสียงไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ
เพื่อน ดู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 ใหญ่เวอร์
โอ้โหอาเด็ดครับตัดเลยครับ
โอ้โหอันนี้ใหญ่จริง อันนี้ใหญ่จริง
ตัดติดขั้วเลยครับ หนึ่งลูกเออเอาตัดมาครับตัดเลยครับ ตัดเลื่อนเพื่อนดูอย่างเดียว
นี่มันยังเล็กอยู่นะ
อุ้ยแดงแล้วแดงด้วยเอาเลย
เอาเหรอ
เอาเลยสองลูก๊
เอะ
โอ้ยนี่ก็คือเจ๊ทั้งคน โอ้
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก
ยังใหญ่อ่ะ คือ ว้าว
อุ้ยลูกนี้ใหญ่กว่าพวกเลยอ่ะ เพื่อนๆสตรอเบอรี่จ้าลูกใหญ่ๆเลยบึ้ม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 
กินได้